สวัสดีครับยินดีต้อนรับกับเข้าสู่ OMMY TV กันอีกแล้วเนาะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว skin ใหม่กันนั่นก็คือตัว Volkath นี่เองเนาะกับ skin Sky Rider นั่นเองเนาะชื่ออย่างกับมาสไรเดอร์อีเวนดูสิ skin แม่งแบบเท่ชิบหายเลยเท่ชิบหายวายวอดและหน้าของ Volkath นี่ก็หล่อด้วย อยากจับเป็นผัวจังเลย อุ๊ยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว skin นี้กันไม่รู้ว่าเราจะตูบหรือจะปังไปดูกันเลยครับ อ่าเจอแมตช์แล้วครับผม อ่าเราหาตัว Volkath ก่อนดีฮะ Volkath กูอยู่ไหน What อ่าอยู่นี่ไง Volkath มาแล้วครับผม มาแนว Volkath skin ใหม่อีเวน <laughs> โคตรเท่จะบอกว่าตัว Volkath เนี่ยฉันเล่นไม่เป็นเลยนะ <laughs> พูดพูดดีๆเลยนะ คือแบบว่าฉันเล่นตัวนี้ไม่เป็นอะทำไงดีอะ เอ้ย ไม่มีใครป่าเลยเหรอ เออ มีคนป่าแล้วคนหนึ่งโอเค เยี่ยมมาก ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ยิ่งเล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วย นะอีห่า โอเคครับผม เราก็จะมาเล่นกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอแมตช์ก่อนดีกว่า อ่า ไหนดูซิ โอ้โห อีห่า ทีมนู้นน่ากลัวมาก แย่แล้ว ฝั่งนั้นมีลิงฟาร์มว่ะ ไอ้เหี้ย แล้วก็มีแท้งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย แย่แน่นอนเลยอ่ะ ยิ่งกูเล่น Volkath ไม่เป็นด้วย <laughs> เกมเริ่มครับผมมาอีเวน มา เราเอารองเท้ามาก่อนดีกว่า ซึ่งจะบอกว่า Volkath skin นี้คือเป็น skin ที่สวยมาก เหมาะกับราคานี้ที่สุดแล้วเว้ย เดี๋ยวเรามาเรามาเล่นกับมันดีกว่าเนาะ เอฟเฟกต์ skill ก็สวยอะไรก็สวย หวังจงจิวไปล่งหลาง พูดภาษาเวียดนามทุกอย่างด้วย เดี๋ยวดูนะแป๊บหนึ่ง นี่ อุ๊ยอุ๊ยมันเจอใครก็ไม่รู้ เอ๊ะแน่ อีนี่ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฟันก่อน แป๊บหนึ่ง อีอะไรไอลิ อีไอลิ โอ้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 อะไรครับ อะไรครับ อะไร อะไร โอ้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 นี่อีเวน นี่เนี่ย โอ้โหแม่งมากันทั้งสองตัวเลย ยาลำเนี่ย อีเวนนี่ กูอยู่คนเดียวแท้ๆเลย แล้วทำไมมึงไม่ไปเฝ้า carry มึงวะ งง อีเวน แม่งมารุมกูทั้งสองตัวเลยอะดูดิ ไม่มีบ้านบ้านแถวบ้านมันไม่ให้รุมหรอครับ ไม่มีอะไรรุมหรอครับ อุ้ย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 ชิบหายละ ชิบหายละอู้โอ้โห อีห่า ตายห่าคนแรกอีกแล้วอีเวน มึงจะเอากันใช่ไหมอีสองตัวนี้ มึง มึงคิดจะเอาป้อมล่างกูใช่ไหม บัสช่วยกูหน่อยอีเวน ยิ่งกูเล่นตัวนี้ไม่เป็นอยู่ เร็วๆ อย่า ทำไมกูต้องโดนลุมด้วยเนี่ย แต่ละคนไอ้เหี้ยเอ้ย ชอบลุมกูอ่ะพวกนี้นี่ อ่ะ ฟันครับผม อ่ะ พัวอีเวน แม่งตายหาคนแรก อ้าวอีห่าทำไมพากันตายหมดเลยอ่ะ เออ นั่นแหละบาสสวยเวอร์ อ่ะ เฝ้าเลนล่างต่อดีกว่า ยาลำเดินมาแล้วอีห่านี่ เออ มาเดินเลนเดียวกับกูแล้วตัวแม่งหนาด้วย เออ เยี่ยวมากบัตเตอร์ฟลายเยี่ยวมาก เดี๋ยวก่อน ฟันก่อน ฟัน ฟัน เนี่ย ปล่อยสิงโตมาอีก ปล่อยสิงโต ปล่อยสิงโตมาเหรออีสัตว์ฟันก่อนอีห่านี่ เดี๋ยวก่อนเถอะ เอ๋อีเวน ตัวกูก็บางไอ้เหี้ย damage ก็ไม่มีด้วย จนมาก damage ไม่มี อ่า ได้ท่าขี่ม้ามรณะมาแล้วครับผม อีนี่ก็ฟาร์มใช่ไหม อีห่านี่ อ๋อ ฝั่งนู้นลิงฟาร์มนะครับผม แล้วแม่งชอบอยู่เลนเดียวกับกูอีกแล้วว่าไอ้สองตัวเนี้ย ขอกำลังสนับสนุนด่วน ขอกำลังสนับสนุนด่วนมันลุมกูอยู่ เออ ช่วยกูด้วย อีเวน ไม่ใช่ให้กูอยู่นิ่งๆคนเดียว ฟันกันอีเวน ฟันกัน โอ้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  อะไรอะไรมึงครับ อะไรมึง อะไรมึงครับ อะไรมึง ต้องตายนะครับผม ต้องตาย ต้องตายนะครับผม มานี่ อีนี่ด้วย อีนี่ด้วย ตายครับ ผม ตาย อีเวน ตายห่ากันให้หมด มาเลยครับผม มาดิ มาดิ อีอารัมหอยเหม็น อีอารัมหอยเหม็น โอ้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 โห กูตายเลย เออ ก็เกิดไม่มีแล้วว่า เวลาคืนชีพแม่งไม่มีแล้วว่า อีเวน แม่งเอาแต่กูอย่างเดียวเลย ล็อกกูแล้วกูตายห่าหมดเลยอ่ะอีนี่ อีนี่ อีนี่ โอ้โห ควะล้วงไม่โดน นี่ไงไอสัตว์ อะไรครับ อะไรครับ เออ เอามัน เอามันหน่อย เอามันให้หน่อย เออ นี่ไงไอสัตว์ โดนตบ โดนตบอีเวน โอเคครับผม กลัวบัตตายหาแน่นอน บัตฉันมาช่วยเธอแล้วบัต เออ เยี่ยวอยู่ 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 มานี่ครับผม ตาย โอ้โห ลาดไม่ทัน อุ๊ย อีลิง อีลิง แหม ใจมาล้วง อีวีล่ากูไง อีนี่ โอเคครับผม เอานกต่อดีกว่า ฟัน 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 เล่นแบบเดอเดอ เล่นแบบเดอเดอ เดี๋ยวก่อนนะ ฟัน ฟัน นี่ โอเค เยียบย้อย เอาป้อมมาดีกว่า โอ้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 เดี๋ยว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 ขี่ม้าหนีดีกว่าอีเวน นี่อีสัตว์ตบก่อน อีนี่ ปล่อย ulti ทำไมกูเนี่ยเอาเอาอีนี่จะเข้าป้อมเดี๋ยวก่อนอุ๊ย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 อีห่านี่ก็ปล่อยสิงโตเดี๋ยวก่อนเถอะอีเวน skin ภาษาไทยด้วยอันนั้น เราไป skin เวียดนามเนาะ เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ โอ้ยช่วยกูด้วย อีเวนช่วยกูด้วยนี่เน่ฟันอีเวน อีห่านี่ก็ปล่อยกูเก่งเหลือเกิน อีเวนกูจะตายห่าแล้วฟันก่อน โอ้ยน่ากลัวชิบหายเลยกลับบ้านก่อนอีเวนไม่น่าเลยเดี๋ยวห้าวจะตาย ทำไมทีมเราตายกันบ่อยจังวะอีหอย เออแต่ว่ายังไงเราก็นำอยู่เนาะ เรากลัวแพ้จังเลยอ่ะตอนเนี้ย เออเยี่ยวอยู่อีอีนั่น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  อย่า โอ้โหไม่โดน แหมอีนี่ไงอุ้ยสิงโตมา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  อีเวนเฮ้ยป้อมล่างโดน เออ เออนี่นะไอสัตว์ อืมฟันก่อนเพราะว่านี่ ทำไมกูต้องอยู่คนเดียววะแป๊บหนึ่ง อีห่า อย่านะครับอย่านะครับมาดิครับมาดิมาดิโอ้โอ้จูจะตายห่ากูจะตายห่าโอ้โห เก่งจังเลยนะอุ้ย หน้าต่างก็ขึ้น <laughs> ลูกลีลูกลนมาก ตานี่คือลูกลีลูกลนมากแล้วก็พัวอีเวนต่อยหาไปซะอีนกเวน เฮ้ยอีวูคองไงอีวูคองอีวูคอง อีวูคอง วูคองมาแล้วครับผมมาแล้วอีเวนมาดิครับมาดิครับมาดิครับตายครับอีเวนตายตาย อีห่าตายห่ากันให้หมดอุ้ยเลนล่าง เลนล่างอีอารามจะหลอยเราต้องเข้าไปฆ่ามันนะฮะผมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราเสียป้อมล่างไปแน่ๆ กูว่าเสียแน่ๆเลยว่ะไปทันไหมวะแป๊บนึง ไปไม่ทันเออทำไม่ทันว่ะอีห่าแตกซะก่อนเราเอาป้อมมันแทนก็ได้ มา เราเอาป้อมแทน เอาป้อมมันแทน เราต้องแก้แค้นในเมื่อมันตีป้อมเราอุ้ยอีเหี้ยทำไม โอเคโอเคโอเคอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอู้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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่ในไอสัตว์ เออยังดีอยู่ ยังดีอยู่ยังเยี่ยวอยู่ เราเลือดน้อยเราทราบไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังอีแรดนะอีแรดต่อยเก่งอีนั่นอ่ะมันต่อยเก่ง ว่าป่ะ skin นี่สวยนะสวยมากๆโอ้โหข้างล่างแม่งเต็มเลย เออวิปกูเยี่ยวมาก วิกูว่าวิปไม่รอดแน่นอน แก เอาใครดีวะเอ้ยนี่ดีไหม นี่ครับมานี่สิครับอุ้ย มาครับผมเฮ้ยย่าอีเวนตายต้องตายต้องตายแล้วต้องตายแล้วต้องตายต้องตายโอ้โหโอ้โหเออ เฮ้ย มึงเล่นไม่เป็น มึงก็ต้องเล่นดีๆหน่อยสิ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไปอยู่ดีๆก็ไปลุมเขาไม่ใช่ อีไอริ อีไอริ อีไอริไม่รอดแน่ อีไอริไม่รอดแน่ ตายดิ เออ เยี่ยวมาก วิเกต อีแลสจะลอยป้อมบน อีแลสจะลอยป้อม ชิบหายละ อย่าไปทันไหมเนี่ย ระวังนะ ไปไม่ทันแน่ๆ เออเออ อีอารัม อีอารัม อีเวน ต้องตาย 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 ต้องตายครับผม ต้องตาย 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 อีเวน ตายหากันให้หมด เดี๋ยวอีแรด อีแรด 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 เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อีหานี่ เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวกัน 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 อีแรด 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 มานี่ครับผม อีแรด ตาย ตายดิ ตาย อีเวน แอตแทกหน่อย นี่ไงไอสัตว์ นี่ไง อีเวน มาครับผม อันติ กระทืบมัน เวน ตาย โอ้โห ไม่โดนว่ะ แหม มันหนีไปได้อ่ะ โอ้โห ป้อมแตกอีเวน อะไรเนี่ย พวกพระ พวก อุ้ย ระวังมันล็อกนะ ระวังมันล็อก ระวังมันล็อก อีห่านี่มันล็อกเก่ง มันล็อกเก่ง มันล็อกเก่ง อีเวนนี่มันล็อกเก่ง ระวังโดนล็อก อีเวน ระวังโดนล็อก โอ้โห กูวัดกูไม่รอดแน่ๆ อีสัตว์ มาครับผม ตาย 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 แหวะ กูตายแทน <laughs> ไม่ได้เลย ครั้งนี้เราต้องแบบว่าเอาจริงแล้วเว้ย เราต้องแบบฆ่าให้ได้เยอะๆแล้วเว้ย <laughs> ดูสกอร์กูดิเน่ามาก สามสี่ อีเวน อ่ะ ฉันช่วย ฉันช่วย อ่ะ โอเค ฉันขอมาดูเวลหน่อยแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กูจนมาก ฟันกันอีเวน วิ อะไรมึงเอียรัมอีเวน ก็โดนตบเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โห กูแค่ออกมาแป๊บเดียวเองมึง เฮ้ยเจาะยังเทิง มา โอเค เราได้บัฟฟ้า โอเค เยี่ยมมาก วิ ชิบหายละ ระวังนะ เออ ไปทันไหมวะ แป๊บนึง ไปทันไหม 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 โอ้โห ไม่ทัน อีเวน ย่า แล้วกูใช้อันติทำไมเนี่ย <laughs> กูใช้ติอันไมเนี่ย เออ เอาป้อมมาดีกว่า อีเวน อีสลิมมันอยู่ตรงนี้ไง อีสลิม อีสลิม เดี๋ยวก่อน อีเวนนี่ เออ ดาร์คสเลเยอร์มา อุ้ยชิบหายละ อุ้ยมึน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  ฟัน ฟันกันครับ ฟัน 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 ตีคีปให้ตาย ระวังอีสลิมนะ อีสลิมนะมาร้าย อะไรมึงอีแรดอะไรมึง อะไรมึง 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 อีเวน อะไรมึง อะไรมึง อะไรมึงครับ อะไรมึง อะไรมึง ตายครับสิ ตายครับ อีเวน ตาย ตายไปเลย ไม่เชื่อมาดูมิจิ ฟันก่อน วิอีห่ามึน ชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ย เอะ ลุมกูอีกแล้วอีห่า แม่งตายหากันหมดเลย ตายหากันหมดเลย อีเวน แล้วกูนี่คือแบบตายบ่อยมาก ตานี่คือตายบ่อยมาก เล่นไม่เป็นขออภัยด้วย <laughs> อย่า เอานี้ก่อน มาครับผม เราต้องเอาป้อมละ ตอนนี้เราได้ป้อมกลางแล้วครับ มา ฟันก่อนอีเวน กูกว่ากุ๊กกุ๊กกูกว่ากังกัง มาครับผม อีสลิมมันร้าย เดี๋ยวก่อนเถอะอีนี่ เดี๋ยวมึงได้โดนกูตบแน่ เดี๋ยวก่อน เราต้องรวมกลุ่มกันไว้ละ ไปครับผม มา รวมกลุ่มกันไปดีกว่า อีเวนนี่ต้องโดน อีเวนนี่ต้องโดน เฮ้ย อย่า อีเวน ต้องตาย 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 เออตายหากันให้หมดครับผม ตายหากันให้หมด เฮ้ย แกระวังนะ แกระวัง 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 อีสลิมมันอยู่ตรงนั้น อีสลิมมันอยู่ตรงนั้น ระวังนะ ระวัง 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 โอ้ย กูมึนเลยอีเวน ฟันกูมึนเลย เอาไหม จบกันเลยกันเลยไหม จบเกมกันเลยไหม เออ นั่นแหละ เอาเลย เอาเลย เฮ้ย ตาย ตายครับผม ตาย ตาย อีเวน ตาย อีห่า มา จบเกม มา เร็ว จบ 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 เออ ชนะแล้วดีมาก อีเวน เล่นไม่เป็นเลยตานี้ ตายบ่อยมาก <laughs> ไหนขอดูหน่อยซิว่าเราได้เท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง อ่า เอ็ม วี พี คือ Butterfly นะครับผม โอเค อ่า กดก่อน อ่า กดถูกใจทุกคนเลยครับ กดถูกใจทุกคนเลย รีวิว skin ใหม่แบบ <laughs> แจกเยอะมาก ไหนดูซิ กูได้เท่าไหร่ เจ็ดจุดสี่ อีห่า ได้ที่ที่สามป่ะ เออ ได้ที่สามนะ ถึงแม้ว่าฉันแบบว่าจะตายบ่อย แต่ว่าฉันได้ที่สามนะเว้ย ได้ที่สามของคนอื่น ไหนขอดู damage หน่อยซิ damage นิดเดียวเองอ่ะ สี่หมื่นห้าเองอ่ะ โห อะไรวะ แต่ก็ยังดีอยู่ที่ชนะอีเวน เป็นยังไงกันบ้างครับกับสกินใหม่ของ Volkath ในวันนี้เนาะทำตามคำขอเลยอีเวน <laughs> ถึงแม้ว่าจะตายบ่อยแต่ก็ยังชนะมาได้เนาะ นะ <laughs> โอเคครับผมก็ยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรเนี่ยก็บอกกันได้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไปละบ๊ายบาย